ต่อไปข้อ ข้อสิบสองนะคะ ข้อสิบสองข้อใดแสดงถึงการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ และสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีไทยกอไก่ น้ำหวานตักบาตรทุกเช้าขอไข่ ชมการแข่งขันประเพณีวิ่งควาย คอควายสันติร่วมเชียร์ฟุตบอลกับนภาพร งองูวิภารดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุเนื่องในวันสงกรานต์ ก็จะเห็นว่า เราจะพูดถึงการมีส่วนร่วมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของไทยนะคะ ซึ่งกอไก่น้ำหวานตักบาตรทุกเช้าเป็นวัฒนธรรมประเพณีของไทยไหมคะ เป็นนะคะเป็นแต่เขาเรียกว่าเป็นแต่เป็นกิจวัตรนะคะ กิจวัตร กิจวัตรที่ต้องทำที่ทำนะคะกิจวัตรที่ทำ ก็ถือว่า ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ค่ะข้อนี้เป็นเก็บไว้ก่อนก็ได้ข้อขอไข่ชมการแข่งขันประเพณีวิ่งควาย อันนี้ชมนะคะวิ่งควายเป็นประเพณีของชลบุรีนะคะจังหวัดชลบุรีก็จะมีการประเพณีวิ่งควายนะคะแข่งขันวิ่งควายแต่เขาบอกว่าชมการแข่งขันประเพณีวิ่งควาย ชม แค่ชมเฉยๆนะคะ ชมแต่ไม่ถึงกับสืบทอดสืบทอดและสืบทอดนะคะอาจจะแค่อนุรักษ์แค่ชมแต่ไม่ถึงกับสืบทอดนะคะข้อนี้ก็ตัดไปค่ะ โทษนะคะ มือครูไปโดนนิดหน่อย ข้อนี้ไม่ใช่นะคะตัดไปค่ะ ตัดไปนะคะ ข้อคอควายสันติร่วมเชียร์ฟุตบอลกับนภาพรฟุตบอลฟุตบอลนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ประเพณีวัฒนธรรมของไทยนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ตัดไปค่ะข้ององูวิภารดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุเนื่องในวันสงกรานต์ วันสงกรานต์ปัจจุบันนี้ การรดน้ำดำหัวก็เริ่มจะหดหายไปหรือเริ่มจางหายไปนะคะประเพณีนี้ เราควรจะมีการสืบสานให้กับลูกหลานของของเราได้สืบทอดและอนุรักษ์นะคะซึ่งวิภาได้มีทั้งการอนุรักษ์ และสืบทอดปฏิบัติเป็นตัวอย่างให้ให้รู้ว่ามีการรดน้ำดำหัวผู้ผู้สูงอายุนะคะในวันสงกรานต์ข้อนี้จึงคำตอบก็คืออะไรคะข้ออะไรคะข้ององูค่ะคือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้ององูค่ะ